สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะ ที่ร้านประจำของเราแต่ว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าแอดมินปอนะคะ ดู ความฟุ้งฟิงแอดมินปอยังไม่เคยไปทั้งที่เราไปมาหลายครั้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะไปร้านครัวบ้านเสื่ออีกครั้งนะคะ แล้วก็อีกครั้งอีกครั้งนะไม่ใช่แค่ครั้งนี้ ทีเนี้ย
Again and again
and again and again ใช่ค่ะ ทีเนี้ยเราก็มานึกถึงว่าคอนเทนต์วันนี้เอาเป็นของโปรดของเราที่พอมากินที่ครัวบ้านเสื่อแล้วเรารู้สึกว่า อร่อยต้องมาเป็น a must นะคะ ที่มาก็จะรู้สึก amaze กับทางเข้านะคะ
ว้าว
วันนั้นเราเจอขนมอร่อยด้วยคุณผู้ชม ขวามือเนี่ยค่ะ คุณพ่อเรากินแล้วอร่อยถูกด้วย กระทงกะทิดีใช่ค่ะ
นี่ขนมถ้วย
อันนี้เลยนะคะเลี้ยวตามทางไปเลย
น่าซื้อกลับบ้านเนาะ
ได้ ทีนี้พูดถึง
นี่มีสะพานข้ามคลองข้ามคลอง
เป็นไงล่ะ เพื่อนไม่เคยเห็นนะคะ วันนี้เราจะมา
เหมือนมาต่างจังหวัดเลยอะ
สร้างคอนเทนต์ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็อยู่ต่างจังหวัด
วันนี้นะคะ ปิดปิด วันนี้นะคะมี ส่งน้ำพระด้วยค่ะ คุณปอเขาชอบนะคะ ข้าวเป็นรูปหัวใจ
แล้วทำไมอีกอันหนึ่งมันไม่เป็นนะ
วันนี้มีเด็กเสิร์ฟ
สวยไหมคะเด็กเสิร์ฟ
โอ้ยเต้นใหญ่
ไม่ใช่ขยี้ใจ
ลง YouTube ที่คนมาติดตามประมาณ
แสนล้านคน
แสนล้านคนนะคะอ่ะ ยก
ยั่วๆหน่อยค่ะ
ยกยั่วยวนโยกใจหน่อยค่ะ อะไรนะ
ยั่วยั่วยกโยก
อ่ะเรามาเข้าประเด็นพูดถึงอาหารที่เราชอบทานอุ้ยดูบรรยากาศนะคะ นอกจากบรรยากาศ perfect แล้วนะคะ ก็อาหารที่เราชอบทานที่นี่นะคะ ก็จะมีแกงส้มแปะซะนะคะ ถ้ากินแกงส้มแปะซะนี่ต้องคู่กับไข่เจียวคอนโดปูนะคะ แล้วก็
แต่เราไม่มีแต่เราไม่ที่พูดถึงอะไม่มี
ถ้าไม่แกงส้มแปะซะก็ ปลาช่อนลุยสวนนี่ไง เรามีปลาช่อนลุยสวนนี่นะคะ
แล้วก็แกงส้มแยกกัน
ใช่ แกงปลาช่อนลุยสวนก็ดีมากนะคะ แล้วก็วันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องมา a must ก็คือนี่ค่ะ กุ้งซอสมะขามนะคะ แต่เราก็มีแกงส้มนะ เป็นแกงส้มผักนะคะ วันนี้ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น my favorite ตัดได้เลยนะคะ my favorite นะคะก็คือปลาช่อนลุยสวนนะคะปลาช่อนเขาจะทอดกรอบมากดูเห็นไหม นะคะ แล้วก็เครื่องลุยสวนนี่คือครบ อร่อยนะคะ นะคะแล้วก็ปลาช่อนตัวใหญ่มากนะคะ สมุนไพรนะคะ อันนี้ก็
เทียบเลยค่ะ
ของโปรดเรานะคะ กุ้งราดซอสมะขามน้ำซอสเขานะคะ จะไม่เหมือนที่ไหนเลยนะคะ คาราเมลเขานี่ดีมากแล้วตรงเนี้ย
คาราเมล มีคาราเมล
จะหอมนี่คือจะทอดกรอบและหอมมากนะคะ
อากาศดีเนาะอันนี้กินได้ทุกผักไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ไหนเธอบอกว่ามี อะไร
มีน้ำแดงราดนมข้นนะคะ น้ำแข็งใส โบราณชื่นใจชื่นใจค่ะ